สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับเฟิร์นและแม่ติ๋มกันนะคะ ในรายการ Pink Fairy Cooking ค่ะ วันนี้เราจะมาทำอะไรดีคะ
วันนี้เราจะมาทำอาหารว่างกันนะคะ เป็นขนมหวานดีไหมคะ เราจะทำพาเฟ่น้องเฟิร์นรู้เปล่าว่าพาเฟ่คืออะไร
ค่ะ ไม่รู้ค่ะ
พาเฟ่ก็คือขนมหวาน พาเฟ่นี่เป็นชื่อภาษาฝรั่งเศสนะคะ มาจากรากศัพท์ว่า perfect แปลว่าสมบูรณ์แบบ เป็นขนมหวานที่มีหลายๆชั้น แล้วก็โชว์อยู่ในแก้วใสๆ ทำให้เห็นชั้นขนมที่สวยงาม
ค่ะแล้วเดี๋ยวเฟิร์นจะแนะนำวัตถุดิบในการทำนะคะ ก็จะมีเป็น ซีเรียลคอนเฟกนะคะรสที่เราชอบเลยค่ะ ซอสราดรสอะไรก็ได้นะคะ หรือจะเป็นแยมอะไรก็ได้ใช่ไหมคะ ครีมชีสแล้วก็เนยเค็มค่ะ ช็อกโกแลตอะไรก็ได้นะคะ จะเป็น white chocolate หรือ milk chocolate ก็ได้นะคะ แต่วันนี้เอามาเป็น dark chocolate ค่ะ เอ็ม แอนด์ เอ็ม ค่ะ คือเป็นเครื่องตกแต่งนะคะ ใครอยากได้คิทแคทหรืออะไรก็ได้เลยค่ะ โยเกิร์ตรสที่เราชอบนะคะ วันนี้เลือกเป็นแบบรสธรรมชาติมาค่ะ แล้วก็อันนี้ไม่ใช้ก็ได้นะคะ จะเป็นเนยถั่วช็อกโกแลตค่ะ และพระเอกของเราค่ะ โอริโอใช่ไหมคะ
ค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มเลยจากพระเอกของเราโอริโอนะคะเดี๋ยวเราเดี๋ยวแม่จะเอ่อเราแกะโอริโอใส่ถุงซิปนะคะ
ค่ะ
ถุงซิปล็อกอย่างนี้ เสร็จแล้วเดี๋ยวน้องเฟิร์นบดโอริโอให้แม่แล้วเดี๋ยวแม่จะเอาเนยไปละลายนะคะ
ค่ะ นี่นะคะเราก็จะใส่โอริโอเหลือไว้ตกแต่งนิดนึงนะคะ
อ่า
อย่าหมดนะคะ
โอเคไหมคะ
เราไม่ต้องเอาครีมออกใช่ไหมคะ
สักกี่อันไหมคะ เราเอาบดอย่างนี้เลยมันจะได้ความหวานของเนื้อครีม
เอาอีกนิดนึงได้ไหมคะชอบโอริโอ
สมมติแล้วนะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวไว้สักสองสามอันนะคะไว้แต่ง
แล้วก็ต้องเอาอากาศออกให้หมดใช่ไหมคะไม่งั้นจะแตก
ค่ะ อ่า หน้าที่น้องเฟิร์นรับบดเลยค่ะ
เย่
เดี๋ยวแม่จะเอาเนยเค็มสักครึ่งหนึ่งไปละลายในไมโครเวฟนะคะ
เอาออก เอาออกก่อน
เดี๋ยวขออนุญาตไปละลายเนยก่อนนะคะเฟิร์นบด
ไม่ถนัด ค่ะ อุปกรณ์บดค่ะ หรือใครจะใช้สากก็ได้นะคะ ง่ายดี ปึกปึกปึกถุงแตก
แม่ก็ละลายเนยมาแล้วนะคะ แล้วก็น้องเฟิร์นก็บด
บดโอริโอเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะเอาโอริโอมาผสมกับเนยในชามผสมนะคะ
ค่ะ เทเลย น้องเฟิร์นแกะเทเลย
ต่อไปเราก็จะใส่เนยเข้าไปในโอริโอนะคะ ใส่เท่าไหร่คะหมดเลยเหรอคะ ทีละนิดไหม ว้าว
คนค่ะคน
ต่อไปเราก็จะอาศัยจานไม่ใช่จานค่ะถ้วยกันนะคะ
ใส่เนยเยอะไปหน่อยนะคะ รอบนี้
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะเอาระหว่างนี้เราจะเอาโอริโอที่อัดใส่ถ้วยเนี่ยไปแช่ตู้เย็น เพื่อให้มันเซ็ตตัวสักนิดนึงนะคะ เราก็จะมาทำชั้นที่สองนะคะ เราก็จะใช้โยเกิร์ตรสธรรมชาติค่ะ กับครีมชีสผสมกันเพื่อให้โยเกิร์ตเนี่ยมีความข้นขึ้น
คุณแม่คะแล้วโอริโอแช่ช่องไหนอะคะ
นะคะ แช่ช่องฟรีซไปเลยค่ะ
จะได้เย็นเร็วๆใช่ไหมคะ
ค่ะ จะได้เซ็ตตัวสักประมาณ สามสิบนาทีก็ได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คนเทโยเกิร์ตเลยนะคะ
ค่ะอ่ะ
หมดเลยใช่ไหมคะ
หมดเลยเพราะเราใช้สองถ้วย
อร่อย ว้าว
อืม
คนเลยใช่ไหมคะ
คนเลยค่ะ
เย่
ชิมไหม รสชาติเป็นไงครีมชีส
เหมือนชีสเลยอ่ะ เค็มๆนิดๆอร่อยอ่ะ
ใช่มันจะให้โยเกิร์ตเนี่ยมีความรสชาติเค็มๆของชีสนิดนึง เป็นชั้นที่สองของเรา
อร่อย นี่นะคะคนดูแล้วมันน่าจะไม่พอนะคะ เพราะสองแก้วแล้วก็ต้องแต่งหน้าด้วยนะคะ แล้วก็ทำเป็นชั้นๆด้วยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราเพิ่มโยเกิร์ตอีกถ้วยหนึ่งค่ะ แล้วก็ใส่ครีมชีสอีกนิดนึงนะคะ นี่นะคะหลังจากที่เราใส่โยเกิร์ตกับครีมชีสเข้าไปเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ มันก็ตีตีจนกว่าเนื้อมันจะเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ พอมันเริ่มเป็นเนื้อเดียวกันแล้วมันเหมือนวิปปิ้งครีมเลย ดูสินะตั้งยอดได้ด้วย <laughs> ตั้งยอดแล้วมันก็เหี่ยว ต่อไปนะคะเราก็จะทำชั้นต่อไปค่ะเป็น ซอสสตรอเบอรี่นะคะ ลงไปเลย ว้าว แล้วก็เคาะๆนิดนึงให้มัน ไปอย่างทั่วถึง
ของแม่จะเป็นเนยถั่วนะคะ
เย้เสร็จแล้ว ง่ายมากเลยอันนี้ ดูของแม่ติ๋มบ้างนะคะ ของแม่ติ๋มจะเป็นเนยถั่วนะคะ เนยถั่วผสมช็อกโกแลตค่ะ ใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอ้น่ากินอยากกินตอนนี้เลยได้ไหม ของแม่เขาเป็นแบบดูโอเลยนะคะ ทั้งเนยถั่วทั้งสตรอเบอรี่
ไม่ได้ไขมัน โอเค
ไขมัน นี่ของเฟิร์นสตรอเบอรี่อย่างเดียว กินเลย
อ้าวทีนี้
ไม่ใช่ดื่ม ต่อไปเราจะมาทำชั้นที่สามกันใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นโยเกิร์ตที่เราผสมไว้นะคะ โห เหมือนเซตทำพาเฟ่ของหมดเลย
แม่ทำด้วย
แต่พาเฟ่มันมีแค่ชั้นเดียวเอง ใส่เข้าไปเลย เนื้อเนียน ดึงดึงดึง เราไปทำขายได้เลย ต่อไปนะคะเราจะทำชั้นคอนเฟกและก็ซีเรียลนะคะ ก็คือจะโรยคอนเฟกหรือซีเรียลโรยลงไปนะคะ แล้วก็เอาโยเกิร์ตชั้นบางๆมานะคะ แล้วก็โรยลงไปอีก แล้วก็โยเกิร์ตชั้นบางๆเลยค่ะ แล้วแต่ว่าอยากได้กี่ชั้นนะคะ แกะคอนเฟกเลยค่ะ ไม่แกะอันนี้แกะอันนี้ ต่อไปนะคะเราจะมาตกแต่งข้างบนกันนะคะ
ดูซิว่าใครจะจินตนาการยังไง
ค่ะทำกันเลยค่ะ
โอเค ไป
อุปกรณ์พิเศษ นั่นก็คือที่ดินสอตกแต่ง มีจะวาดเป็นหน้าตาเลยนะคะ
สนุกจังเลยเนี่ยโอ้
ชอบตอนแต่งที่สุดเลยอ่ะ เดี๋ยวก่อนต้องเปิดตรงนี้ก่อน เปิดออกมาแล้วก็บีบเข้าไป
โอ้โหเฟิร์น
อะไรคะ
เฟิร์นเยอะมาก โอ้ลูกเล่นเยอะมาก
ว่า โอเค
โอ้เฟิร์นทำอะไรน่ะ
ไม่บอก เดี๋ยวตอนนี้มันหยดลงไปเลย โอเคเป็นแค่นี้นะ อืม
ค่ะของแม่นะคะก็แต่งหน้าด้วยคอนเฟลก ข้าวพอง แล้วก็มีโอริโอ แล้วก็มีช็อกโกแลต dark chocolate นะคะ แล้วก็ใส่ เอ็ม แอนด์ เอ็ม เข้าไปเพื่อเพิ่มสีสันนิดนึงค่ะ
ส่วน
หน้าตาก็ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ
นี่นะคะของเฟิร์นก็จะมีเป็น เอ็ม แอนด์ เอ็ม Rainbow นะคะวางสี rainbow เลยค่ะ แล้วก็จะมีเป็นโอริโอช็อกโกแลต แล้วก็แยม แล้วก็ข้าวพองค่ะ ก็จะออกมาเป็นหน้าตาคุณแยม คุณเอ่อใส่ลุงเลย มีหน้ามีผมด้วยค่ะ ผม ผมไม่เท่ากันด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นหน้าค่ะ <laughs> ของเราทำเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แต่เหลือขั้นตอนอะไรคะ
อ๋อ เดี๋ยวเราจะเอามันไปแช่ตู้เย็นนะคะ รับรองออกมาแล้วจะเป็นของหวานที่เย็นชื่นใจคล้ายไอศครีมเลยค่ะ เป็นไอศครีมโยเกิร์ตพาเฟ่ค่ะ
แต่ว่าแช่ในช่องฟิตครึ่งชั่วโมงใช่ไหมคะ
ประมาณครึ่งชั่วโมงอะค่ะ เดี๋ยวเราก็ได้กินของอร่อยกันละ โอเค กันไป
ไม่ใช่น้ำนะคะไปแช่ก่อนนะคะ นี่ค่ะได้แล้วค่ะ นี่นะคะเสร็จออกมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะกำไป กำไป
ค่ะ ครีมมันก็จะเซ็ตตัวนะคะ ค่ะ แล้วก็จะมีความหวานแล้วก็ความเย็นค่ะ
โอเค
ทานแล้วสดชื่นค่ะ อ่า เริ่มเลย ทานเลย ดูซิว่ารสชาติจะเป็นยังไง
น่ากินเรียบร้อยจังเลยของเฟิร์นดูสิคะ อืม
มันก็ เป็นไงน้องเฟิร์น
อร่อย
อร่อยเนาะ มันก็จะได้เอ่อรสครีมมันก็จะเริ่มแข็งตัวฮะ แล้วก็ได้ความหวานความกรอบแล้วก็
ความเปรี้ยว เปรี้ยวนิดๆ
อือหือ
เปรี้ยวตรงแยม
เป็นไงของหวานนี้ให้กี่ดาว
อืมสี่ดาวเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าค่ะ
พูดไม่ออก
ของเฟิร์นดูเละมากเลยเพราะสีมันละลายหมดเลย สีอะไรเห็นสีลุ้งมัน อืม โอริโอจิ้มกับโยเกิร์ตอร่อย คุณผู้ชมกันก่อนค่ะคุณแม่
อ้าว อร่อยเพลิน
สำหรับวันนี้ค่ะเฟิร์นกับแม่ติ๋มนะคะ ต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์กันเยอะๆด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม Facebook
Pink Fairy ทีวี
ที วี
ค่ะ
กันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะเฟิร์นมี Instagram แล้วค่ะ ก็คือ Instagram Pink Fairy ที วี ค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไปกินแล้วนะคะ